สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฮอตฮิตที่สุดเรื่องหนึ่งเลย นั่นก็คือเรื่องของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ครับผม คือเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วมันก็ทั้งน่าตื่นเต้นนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความลึกลับซับซ้อนบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกัน เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามที่ผมว่าน่าจะเป็นคำถามที่คาใจใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ คำถามที่มาจากทั้งในหนัง ในนิยายวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่ในใจเราเองนี่แหละ ว่า เฮ้ย ไอ้เจ้า AI เนี่ยมันจะพัฒนาไปจนถึงขั้นที่มีสติสัมปชัญญะเป็นของตัวเองได้จริง ๆ หรอ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปไกลถึงโลกอนาคตขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราถอยกลับมาตั้งหลักกันที่ปัจจุบันกันก่อนดีกว่าครับ ใน part แรกเนี่ยเราจะมาดูกันให้เคลียร์ๆเลยว่าไอ้ AI ที่เราพูดถึงกันทุกวันนี้เนี่ยหน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไงกันแน่ คือถ้าเราไปดูตามคำจำกัดความเป๊ะๆเลยเนี่ยนะ AI มันคือศาสตร์ที่กว้างมาก กว้างแบบสุดๆ เลยครับ เป้าหมายหลักของมันก็คือทำยังไงก็ได้ให้เครื่องจักรเนี่ยมันคิดได้ มันตัดสินใจได้เหมือนกับคนเรานี่แหละ ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงเทคโนโลยีแค่อย่างเดียวนะครับ แต่มันครอบคลุมกันหมดเลยตั้งแต่การเรียนรู้ ไปจนถึงการแก้ปัญหาอะไรที่มันซับซ้อนมากๆ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ก็คือ AI กับ Machine Learning เนี่ยมันคนละอย่างกันนะ คือ Machine Learning หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ML เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ AI เท่านั้นเองครับ แต่เป็นส่วนที่สำคัญมากนะ เพราะมันคือวิธีหลักเลยที่ทำให้ AI ในยุคนี้มันฉลาดขึ้นมาได้ พูดง่ายๆก็คือ ML เนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้ AI มันเรียนรู้จากข้อมูลต่างๆ ได้ด้วยตัวเองนั่นแหละครับ และนี่คือ keyword สำคัญเลยครับ ต้องบอกว่า AI ทั้งหมด ย้ำว่าทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ว่ามันจะดูฉลาดล้ำ ดูเก่งกาจแค่ไหนก็ตาม จริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่นักวิชาการเขาเรียกว่า AI แบบอ่อน หรือ narrow AI ครับ ซึ่งความหมายของมันก็คือ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานเก่ง ๆ ได้แค่เรื่องเดียวเท่านั้นเอง แล้วไอ้เจ้า AI แบบอ่อน หรือ narrow AI เนี่ย โอ้โห มันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ Netflix ที่มันแนะนำหนังได้ถูกใจเราเป๊ะๆ Siri หรือ Alexa ที่เราคุยด้วยทุกวัน หรือแม้แต่ GPS ที่พาเราไปที่ต่างๆ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มีจุดร่วมเดียวกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันเก่งมาก เก่งแบบสุดยอดไปเลย แต่งานของมันมีแค่อย่างเดียวเท่านั้น โอเค พอเราเข้าใจแล้วว่า AI ในปัจจุบันมันคืออะไร คำถามต่อมาที่น่าคิดก็คือ แล้วเส้นทางข้างหน้าล่ะ มันจะพัฒนาไปสู่ step ต่อไปได้ยังไง ในส่วนนี้ล่ะครับ เราจะไปส่องอนาคตกัน ไปดูเส้นทางที่ทั้งนักวิจัยแล้วก็นักเขียนนิยายไซไฟเขาจินตนาการเอาไว้ คือในทางทฤษฎีเนี่ยนะครับเขาแบ่งวิวัฒนาการของ AI ออกเป็น 3 ขั้นใหญ่ ๆ ด้วยกัน ขั้นแรกเลยก็คือ AI แบบอ่อน หรือ Artificial Narrow Intelligence อันนี้คือที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้ ขั้นที่ 2 อันนี้เริ่มน่าตื่นเต้นและเรียกว่า AGI หรือ Artificial General Intelligence คือเป็น AI ที่มีความสามารถรอบด้าน เทียบเท่ามนุษย์เลย และขั้นสุดท้าย ขั้นสุดยอด ก็คือ ASI หรือ Artificial Super Intelligence ซึ่งก็คือ AI ที่ฉลาดเหนือกว่ามนุษย์ไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ อ่ะ ดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ สังเกตดูนะครับ มีแค่ช่องแรก คือ AI แบบอ่อนเท่านั้น ที่มีสถานะว่ามีอยู่จริง ส่วนอีก 2 ขั้น ไม่ว่าจะเป็น AGI ที่เก่งรอบด้านเหมือนคน หรือ ASI ที่ฉลาดกว่าคน เห็นไหมครับว่ามันยังเป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้น ยังไม่มีของจริงเกิดขึ้นมาเลย และนี่แหละครับ คือจุดที่คนเข้าใจผิดกันเยอะที่สุดเลย ไอ้ความคิดที่ว่าเรามี AI ที่มันคิดได้รอบด้าน คิดได้ซับซ้อนเหมือนมนุษย์แล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่ายังไม่จริงนะครับ สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันคือเครื่องมือที่เก่งมากๆ ในงานเฉพาะทาง แต่ยังห่างไกลจากคำว่าความฉลาดแบบรอบด้านแบบมนุษย์อีกเยอะเลยครับ แน่นอนครับว่าพอพูดถึงเทคโนโลยีที่มันทรงพลังขนาดนี้ มันก็ต้องมาพร้อมกับความกังวลเป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้ในส่วนต่อไปเนี่ยเราลองมาแยกแยะกันหน่อยดีกว่าว่า ความกังวลเกี่ยวกับ AI เนี่ยอันไหนที่เป็นเรื่องจริงที่เราต้องดีลกันวันนี้เลย แล้วอันไหนที่มันยังเป็นเรื่องของโลกอนาคตอยู่ คือความกังวลเรื่อง AI เนี่ยเราแบ่งได้เป็น 2 ฝั่งใหญ่ ๆ เลยนะครับ ที่แตกต่างกันคนละเรื่องเลย ฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ จับต้องได้ อย่างเช่น เรื่องอคติของ AI เรื่องคนจะตกงานไหม ส่วนฝั่งขวามือ อันนี้จะเป็นแนวปรัชญา เป็นคำถามสำหรับอนาคตอันไกลโพ้น อย่างเช่น AI มันจะมีสติ และมันจะครองโลกไหม อะไรทำนองนั้น เรามาดูปัญหาแรกที่เกิดขึ้นจริงกันก่อน เรื่องอคติของอัลกอริทึม อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า AI เนี่ยมันเรียนรู้จากข้อมูลที่ใครสร้างครับ ก็มนุษย์เรานี่แหละ ทีนี้ถ้าข้อมูลที่เราป้อนให้มันดันมีอคติแฝงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ เรื่องเชื้อชาติ เดาได้เลยครับว่า AI มันก็จะเรียนรู้อคติแบบนั้นไปด้วย อย่างเคสที่เคยเกิดขึ้นจริงเลยก็คือ มีบริษัทใช้ AI ช่วยคัดคนเข้าทำงาน ปรากฏว่า AI มันปัดตกใบสมัครของผู้หญิงทิ้งหมดเลย ทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันถูกสอนจากข้อมูลในอดีตของบริษัทที่ส่วนใหญ่มีแต่พนักงานผู้ชายนั่นเองครับ ส่วนเรื่องการทำงาน อันนี้ก็เหมือนดาบสองคมเลยครับ ด้านดีก็คือมันมาช่วยทำงานที่ซ้ำซาก น่าเบื่อ หรืองานเสี่ยงๆแทนเราได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้ทุกอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความกังวลที่ก็สมเหตุสมผลนะครับว่า แล้วคนล่ะ สุดท้ายแล้ว AI มันจะเข้ามาแย่งงานคนหรือเปล่าในหลาย ๆ ตำแหน่ง อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบันก็คือต้นทุนครับ ต้นทุนมันสูงมาก สูงแบบมหาศาลเลย ดูตัวเลขนี่สิครับ มากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ นี่คือค่าใช้จ่ายในการเทรนโมเดลอย่าง GPT-4 แค่ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียว ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าเทคโนโลยีระดับนี้ ตอนนี้มันยังกระจุกตัวอยู่แค่ในมือของบริษัทใหญ่ๆ ไม่กี่เจ้าเท่านั้นเอง แล้วไอ้ภาพที่เราเห็นในหนังบ่อยๆ ล่ะ ที่ AI มันมีสติขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นวายร้ายจะมายึดครองโลก อันนั้นน่ะต้องบอกว่า ณ วันนี้มันยังเป็นแค่เรื่องในจินตนาการนะครับ มันคือความเสี่ยงในทางทฤษฎี ยังไม่ใช่ปัญหาที่เราต้องมานั่งกังวลกันในตอนนี้เลย โอเค พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทั้งโอกาส ทั้งความท้าทาย จะเห็นว่าคำถามสำคัญที่สุดจริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของความกลัวก็ได้นะครับ แต่มันคือเรื่องของความรับผิดชอบ บทบาทของพวกเราของมนุษย์ ในการกำหนดทิศทางของ AI เนี่ย มันควรจะเป็นยังไงต่อไป มีเรื่องหนึ่งที่เราต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือตัว AI เองเนี่ย มันไม่รู้จักหรอกครับว่าอะไรถูกอะไรผิด สำหรับมันมันก็เป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบทั้งหมด 100%มันตกอยู่ที่มนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละครับ ทั้งคนสร้างและคนใช้ เราต่างหากที่เป็นคนควบคุม และเป็นคนที่จะต้องกำหนดทิศทางของมัน สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่เทคโนโลยี AI มันกำลังวิ่งไปข้างหน้าแบบไม่หยุดเลยเนี่ย บทบาทของพวกเราแต่ละคน ในการช่วยกันสร้างอนาคตของ AI ให้ออกมาดี และมีจริยธรรมเนี่ย มันควรจะเป็นอะไร